บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะที่กางกระเป๋ารอการโอนเงินนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทจะถูกโอนตรงเข้าบัญชีจากทางธนาคารธกส.โดยมีการส่งข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรในช่วงวันที่ 26-29 กันยายน 2568 ที่ผ่านมาใครที่สถานะเปลี่ยนว่าส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกส.แล้วจะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือซึ่งพี่น้องเกษตรกรชาวนายังคงไม่ได้รับการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะส่งข้อมูลข่าวสารเข้ามาให้ได้รับทราบด้วยว่าใครมีสถานะเปลี่ยนแปลงแล้วและเตรียมความพร้อมหลังเที่ยงคืนของวันที่ 3 ตุลาคมนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินค่ะและนอกจากนี้นะคะพาณิชย์มีการสั่งการด่วนค่ะโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์สั่งการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาอีกเด้งที่ 2 ก็คือช่วยเหลือค่าปุ๋ยนะคะอยู่ที่ 1,000 บาทพร้อมกับดันราคาสินค้าทางการเกษตรค่ะในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาด้วยรวมไปถึงโครงการคนละครึ่งที่พี่น้องเกษตรกรชาวนาจะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือนะคะและนอกจากนี้ค่ะในส่วนของท่านสสชัชวาลแพทยไทยแจ้งชัดถึงประเด็นในส่วนของเกษตรกรทั้งหมด 5 พืชมันสำปะหลังข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ยางพารานะคะข้าวแล้วก็ปาล์มน้ำมันค่ะรัฐบาลใหม่เร่งช่วยเกษตรกรชาวนาเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ไร่ละพันครั้งที่3สิเขาแล้วสิเขาแล้วว่าเงินซอยเหลือชาวนานี่ที่เขาได้มาครั้งที่1ครั้งที่2แล้วนี่เหลืออีกอยู่ประมาณ1,100,000รายชื่อนะครับที่ยังคงค้างว่าท่านได้ทำการโอนทางธกส.ก็แจ้งมาแล้วครับว่า คืนวันนี้ครับเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับว่ามันเที่ยงคืนมือนี้ที่ละมืออื่นเศร้า นะครับของวันที่3ก็คือเที่ยงคืนมือนี้มืออื่นเศร้าของวันที่3ร้อยตัวนี่ละ เงินสีเขาบัญชีเพิ่มอีกนะครับเพิ่มอีกจำนวน 620,000 รายนะครับวงเงิน 4,500 ล้านบาทเป็นการโอนครั้งที่3นะครับหลังจากรายชื่อสิตกหล่นอยู่ประมาณ1ล้านก็รายชื่อนี่สิโอนอีกเพิ่มอีก 620,000 รายชื่อ เพราะนั้นมือนี่แรงนี่อย่าสนอนเด้อพี่น้องเด้ออย่าเพิ่มนอนถ่า SMS ก่อนมาลุ้นเมื่อว่าผู้ใดสิได้แน่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศนะคะเอาละค่ะแจ้งข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆพี่น้องเกษตรกรชาวนาวันที่ 3 ตุลาคมนี้จะมีการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีไร่ละ 1,000 บาทสำหรับใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินมาจากสาเหตุบัญชีไม่ตรงกันกับทะเบียนเกษตรกรและมีการปรับปรุงและก็แจ้งไปในส่วนของเกษตรอำเภอแล้วส่งข้อมูลในรอบของวันที่ 26-29 กันยายน 2568 แล้วนะคะคุณผู้ชมและนอกจากนี้ค่ะในส่วนของใครที่มีการปรับเปลี่ยนสถานะเรียบร้อยแล้วก็จะได้รับการโอนเงินในวันที่ 3 ตุลาคมนี้รวมไปถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่มีการประชาคมส่งข้อมูลติดประกาศผ่านการประชาคมส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็จะได้รับการโอนเงินเช่นเดียวกันค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ในส่วนของทางกระทรวงพาณิชย์ค่ะคุณผู้ชม มีการสั่งการเร่งด่วนนะคะ เป็นเด้งที่ 2 ที่พี่น้องเกษตรกรชาวนาจะได้รับสิทธิ์ค่ะ ก็คือในส่วนของการช่วยเหลือค่าปุ๋ยอีก 1,000 บาท ดันราคาสินค้าทางการเกษตร วันนี้มีความชัดเจนจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ระยะสั้น 4 เดือนทำอะไรได้บ้าง 4 เดือนทำแบบนี้ค่ะ เรื่องแรกลดต้นทุนการผลิต ลดปุ๋ยนะคะ เราลดต้นทุนโดยการผ่านโครงการธงเขียว เรามีหลายสี เรามีธงฟ้าเมื่อกี้เล่าให้ฟัง ตอนนี้มีธงเขียวด้วยนะคะ ธงเขียวคือช่วยเรื่องปุ๋ย เราช่วยลดให้เกษตรกรรายละ 1,000 บาท ในการนำไปซื้อปุ๋ย จะได้ไปลดต้นทุนในการผลิตของเขา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ แล้วก็มีงบประมาณรองรับอยู่แล้ว
และนอกจากนี้นะคะ ใครที่รอคอยติดตามโครงการคนละครึ่งทั้งพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะได้รับสิทธิ์ทั้งไร่ละพันทั้งปุ๋ยอีก 1,000 บาท แล้วก็โครงการคนละครึ่งด้วยเกษตรกรชาวนารับสิทธิ์ถึง 3 เด้งเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
สัปดาห์หน้าเข้าครม.เสร็จ ก็คิดว่าจะเปิดรับสมัครให้ประชาชน เริ่มใช้สิทธิ์นะครับ แล้วก็ร้านค้าต่างๆ แต่ก็ตอนนี้เราใช้ระบบของเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นประชาชนใช้กระเป๋าตังค์เพราะฉะนั้นทุกคนจะใช่ทุกคนจะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ไม่น่ายาก คิดว่าจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม นะครับ ก็ใช้ไป 2 เดือน นะครับ แล้วก็อย่างที่ได้แถลงใน สภาเมื่อวานนี้ ก็จะมี plus อยู่ 2 มิติ คนละครึ่งเราทุกคนทราบอยู่แล้วนะ ตอนนี้โอกาสน่าจะเป็น 200 นะครับ ก็คือ เพื่อทำให้ Quick Big Win คือทำเร็ว อาทิตย์หน้าเนี่ยเข้าครม.เลย
หลักการเข้าครม.อาทิตย์หน้า
นะ บิ๊กก็คือว่าจากเดิมเนี่ย150 บาท สมทบ 150 บาทคนละครึ่ง วันนี้อาจจะเป็น 200 นะครับ win ก็คิดว่าจะให้ประชาชนร้านค้า อย่างของเดิมเนี่ยก็เข้าได้และครั้งนี้พิเศษคือให้ นิติบุคคลขนาดเล็กรายย่อยเข้าได้ด้วย ซึ่งก็เป็นการที่เรารับฟังเสียงประชาชน
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่นันนำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ